มากันที่ครอบครัวหรเวชกุลนะคะ ครอบครัวของหนุ่มนิชคุณนั่นเองเจ้าตัวไม่อยู่
ยังไง
แต่ว่าครอบครัว
ครับ
คุณแม่คุณพี่คุณน้องก็มาร่วมทำโปรเจกต์นะคะ กับโครงการ Smile 2gether นะคะ ยิ้มจากคุณยอดบริจาคนี่เยอะมากๆค่ะ อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจเลยนะคะ เพราะหนุ่มหล่อดีกรีศิลปินเกาหลีนิชคุณหรเวชกุล สมาชิกวง 2PM ชวนฮอตเทสชาวไทยร่วมสมทบทุนส่งต่อรอยยิ้ม ในโครงการ Smile 2gether ยิ้มจากคุณ เพื่อนำรายได้ทั้งหมดมอบให้กับมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม ช่วยเหลือด้านศัลยกรรมแก้ไขภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ให้แก่เด็กๆทั่วประเทศ และถึงแม้เจ้าตัวจะไม่สามารถเดินทางมาได้ แต่ครอบครัวหรเวชกุล คุณแม่เย็นจิต พี่ชายอย่างนิชาและน้องสาวยานินนิธิการ ก็ขอมาเป็นตัวแทนในงานดีๆ ครั้งนี้ด้วยค่ะ
โดยในงานนะครับเหล่า Hottest ชาวไทยครับก็มาร่วมบุญกันก็มีกิจกรรมนะครับหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการประมูลอัลบั้มแรกของ 2PM ครับพร้อมลายเซ็นสมาชิกทุกคน แล้วก็มีกิจกรรมนะครับจับสลากเพื่อลุ้นของรางวัลพิเศษ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่ายังมีเสื้อมีอัลบั้มเพลง พัดรูปนิชคุณโปสเตอร์ก็มาจำหน่ายกันด้วย ซึ่ง3กิจกรรมนี้นะครับก็จะนำเงินเข้ามูลนิธิทั้งหมดเลยล่ะครับ
สองรวมเป็นหนึ่ง We become one ฉันเธอวันหนึ่งได้พบเจอกัน ให้ใจฉันอยู่กับเธอผูกและพันก็ไว้ด้วยกัน ให้เราได้ไปกับใครที่ฝัน
น่าปลื้มใจมากครับว่ามันคุณยังมี support เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็เหมือนทุกคนก็ได้บุญไปด้วยวันนี้ได้ของและได้บุญด้วยก็ดีใจครับ
เห็นบางคนแบบบริจาคน้อยบริจาคมากคือได้บุญเท่ากันหมด
ได้บุญเท่ากันหมดครับคือมูลค่าเงินมันก็แล้วแต่ใครจะทำได้แค่ไหนใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายคืออยู่ที่ใจเรา
การจัดการครั้งนี้เกิดด้วยความตั้งใจของน้องคุณเพราะน้องคุณเขาได้สะสมของพวกนี้มาตั้งแต่สมัยเขาเริ่มเข้าวงการ แล้วทุกครั้งเขาก็จะซื้อของพวกนี้กลับมาเก็บไว้มาเก็บไว้แล้วถึงวันหนึ่งเขาก็บอกว่าแม่ปีนี้อยากจะทำบุญช่วยเหลือเด็กๆแม่ก็บอกอันนั้นเดี๋ยวมาประมูล แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจากพวกแฟนคลับทั้งนั้นนะคะที่มาช่วยร่วมกันทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้น น้องคุณก็ถามบอกแม่ปีนี้อยากจะทำบุญกับพวกเด็กๆ เราก็เลยคิดว่ามาเลือกกันว่าจะเลือกเอาโครงการไหนดี แล้วแม่ก็เลยถามไปทั่วค็อกเทสทั้งหลายว่า มูลนิธิไหนที่ดูแล้วจะต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด แล้วแต่หลังก็เขาเลยบอกเนี่ยปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยเป็นสิ่งที่จะให้โอกาสเด็กๆ เริ่มต้นก่อนที่จะมีการทำมาขายวันนี้วันจริงวันนี้เราได้มีการประมูลกันมาก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งเราตอนนี้เราได้ยอดประมาณ 800,000 กว่าค่ะ 840,000 ค่ะ ก็น้องคุณตั้งใจไว้1 ล้าน ก็หวังว่าคงจะครบ1 ล้านเขามีกำหนดถึงวันที่ 10 มิถุนาค่ะ ซึ่งเขารับจากอินเตอร์ด้วยแผนกทางแฟนคลับจากต่างประเทศด้วย ในการที่จะร่วมบริจาคในการสร้างรอยยิ้มให้กับเด็ก น้องคุณได้ฝาก message มาบอกขอบคุณทุกๆคนเลยว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าแฟนคลับฮอตเทจได้มาร่วมกัน แล้วเขาก็หวังว่าอันนี้จะเป็นการจุดเริ่มต้นของการทำความดีร่วมกัน และคุณน้องคุณก็อยากทำโปรเจกต์อื่นต่อไป
ตัวแทนของคุณนะครับคืออยากจะขอบคุณทุกคนที่ยัง support คุณแล้วก็มีใจที่อยากจะทำบุญช่วยเด็กๆนะครับก็ ยังไงก็ขอให้ support กันต่อไป แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้บุญ แล้วก็มีชีวิตที่ดีต่อไปครับ
ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราทั้งได้ของด้วย แล้วก็ได้ทำบุญด้วยค่ะ ได้รู้จักแบ่งปันคนอื่นค่ะ เราจะได้รู้จักแบ่งปันในส่วนที่แบบเรามีอยู่แล้ว แล้วเราก็รู้จักแบ่งปันคนอื่น ให้เขาได้ใช้ชีวิตได้ใช้แบบได้ใช้สิ่งที่ดีขึ้น
ติดตามพี่คุณมาตลอด
ก็เพิ่งมาเริ่มติดตามไม่นานมานี้เองค่ะ แล้วก็รู้สึกดีที่เลือกไม่ผิดว่าเราได้ติดตามศิลปินที่ดี แล้วก็มีความคิดที่ดีคนหนึ่งค่ะ อยากจะฝากถึงพี่คุณนะคะ ก็ รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้เป็นแฟนคลับพี่คุณ แล้วก็หวังว่าพี่คุณนะคะ จะสร้างกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาเรื่อยๆค่ะ
นี่เป็นไงบ้างผู้หญิง
คือแฟนคลับน่ารักนะ จะบอกว่าด้วยความที่ว่าบางคนอยากจะเจอตัวจะต้องแบบเจอนิชคุณเท่านั้นถึงจะบริจาคแต่อันนี้คือไม่เลยต่อให้รู้ว่าเขาไม่อยู่
ครับ อืม
แต่ก็เต็มใจบริจาคยอด
เท่าไหร่เท่าไหร่
1.4 ล้าน ค่ะ
1.4 ล้านเลยเหรอ
1,400,000